ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้างานเฟสสี่นะครับวันนี้พาทุกคนมาดูงานลงเสาเข็มที่หน้างานเฟสสี่นะครับวันนี้ตอกไว้ทั้งหมดสามสิบต้น ก็หลังละสิบห้าต้นนะครับการตอกเสาเข็มในวันนี้วันที่เก้าตอนแรกจะเป็นฤกษ์งามยามดียกเสาเอกเสาโทของหน้างานเฟสสี่นะครับทีนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่เป็นใจนะครับขุดดินดูแล้วมีแต่ดินทรายไม่สามารถทำฐานแผ่ได้นะครับถ้าทำไปบ้านก็อาจจะทรุดอาจจะร้าวได้ง่ายนะครับแล้วก็น้ำทะลักออกมาเต็มบ่อเลยนะครับขุดขึ้นมาสองเมตรเนี่ยน้ำซึมมาจากไหนไม่รู้นะครับก็คือไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนแล้วก็เลื่อนงานยกเสาเอกเสาโทไปก่อนแล้วก็มาลงเสาเข็มแทนนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับก็เลยเป็นงานลงเสาเข็มนะครับ ก็ งานยกเสาเอกก็คงเลื่อนไปก่อนนะครับก็จะมีกำหนดการอีกทีนะครับเดี๋ยวดูหน้างานตอกเสาเข็มการมัดตะกร้อการมัดเสาอะไรก่อนนะครับถึงจะสามารถกำหนดวันได้อีกครั้งเพราะว่าเราเปลี่ยนแผนจากทำฐานแผ่เป็นลงเสาเข็มวันนี้ก็เลยจะพาทุกๆคนนะครับมาดูงานลงเสาเข็มกันของหน้างานเฟสสี่ผมนะครับก็ไม่ได้มาสอนคำนวณอะไรนะครับการโบเขาอะไรเนี่ยไม่ได้มาสอนคำนวณว่าลงกี่เซนกี่ฟุตอะไรไม่มีนะครับก็พามาดูหน้างานเฉยๆนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับไป หน้างานเฟสสี่ของผมตอนนี้กำลังทำการตอกเสาเข็มนะครับ ด้วยความที่ว่าดินนี่มันเป็นดินทราย เยอะมากนะครับขุดไปเมตรกว่าสองเมตรก็ยังเป็นดินทรายซึ่งมันหมายความว่าไม่สามารถรับน้ำหนัก อะไรได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีน้ำจำนวนมหาศาลนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับดินเนี่ยมันอุ้มน้ำไปเยอะเราขุดลงไปเมตรสองเมตรเนี่ยมีแต่น้ำล้วนๆเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับเปลี่ยนเป็นการลงเสาเข็มนี่นะครับ เป็นเสาเข็ม ไอ ยี่สิบสอง ยาวหกเมตรนะครับ หลังหนึ่งก็ใช้สิบสี่ต้นแต่ผมเสริมเสาไปหลังละต้นนะครับเพราะว่ามีคานด้านหน้าบ้านด้วยก็เลยเสริมเสาไปก็เลยเป็นหลังละสิบห้าต้นนะครับ สิบห้าต้นนี้ก็คือ เสาบ้านหนึ่งเสาต่อ เสาเข็มหนึ่งต้นนะครับต่อทั้งหมดสิบห้าต้นนะครับ ต่อหนึ่งหลังวันนี้ก็ต่อทั้งหมดสามสิบต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีคนตอกนะครับสองคนมีหนึ่งก็คือคนที่ควบคุมเครื่องจักรนะครับ ควบคุมเครื่องจักรก็ควบคุมลูกตุ้มนะครับดึงลูกตุ้มขึ้นก็ คนนี้ก็จะเป็นคนที่เอาสลิงนะครับมาเกี่ยวที่เสาเข็มนะครับแล้วเขาก็จะลากเสาเข็ม ไปหาตุ้มนะครับ คนนี้ก็จะเป็นคนวัดว่าเข็มควรมันจะมาอยู่เท่าไหร่นะครับเนี่ยไม้ที่เขาใช้วัดนะครับเป็นไม้กายสิทธิ์นะครับเป็นไม้กายสิทธิ์สีฟ้านะครับใช้วัดว่าเสาเนี่ยมันตรงศูนย์หรือยังนะครับมันได้ระยะหรือยังซึ่งถ้าเราตอกเสาเข็มเสร็จนะครับเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าเสามันหนีศูนย์ไหมนะครับก็ต้องให้คนมาส่องกล้องอีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาดูวิธี ตอกเบื้องต้นนะครับไม่ได้พาดูวิธีตอกหรอกผมก็ไม่สามารถแนะนำอะไรได้นะครับเพราะผมก็จ้างเขามาเหมือนกันนะครับก็พามาดูหน้างานแล้วกันนะครับว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับ เคนมันก็จะยกเสาขึ้นนะครับ ก็จะมีคนควบคุมเคนบนนั้นคนหนึ่งนะ ก็จะลากเสาเข็มไปนะครับคนนี้ก็เป็นคนที่ประคองเสา ทำให้เสาตรงนะครับ อ่าแล้วเคน เราก็จะเอาเสาเนี่ยไปใส่ปลอกไว้นะครับ เพื่อจะให้ไอ้ตุ้มนั่นนะครับลูกตุ้มเนี่ยมันกดลงมานะครับ อันนี้ทีมเขาก็จะทำให้หมดเลยนะครับตั้งตั้งแต่ ตอกเสาเข็มลากเสาเข็มหาโบเขาหารัดเทนโบอะไรเงี้ยเขาจัดการหมดเลยนะครับแต่นี่ก็คือดินมันตมมากนะครับดินมันแบบว่า ดินทรายที่แท้ทรูอ่ะก็คือเสาเข็มหกเมตรน่ะมิดทุกด้ามนะครับ <laughs> จะดูว่าตอกมาทั้งหมดห้าหก ห้าหกเสานะครับแต่มิดด้ามทุกเสานะครับก็คือ เป็นการตอกที่ <laughs> สุดยอดมากนะครับดินคือแบบโอ้โห ดินคือแบบดินไม่แข็งเลยนะครับดินแบบดินโคลนดินตมนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธของเขานะครับเขาก็จะมางัดเพื่อให้มันเข้าไปในเฟรมนะครับอ่า เนี่ยแล้วเขาก็จะตั้งเสาให้มันได้ดิ่งนะครับ ซึ่งไอ้ตัวดิ่งนั้นมันก็ติดมากับเคนนั่นแหละครับ อ่าทีนี้เขาก็จะไปถือไม้กายสิทธิ์สีฟ้ามา ครับไม้กายสิทธิ์สีฟ้าเพื่อมาวัดดูว่า มันได้ระยะยังนะครับ อ่าอันนี้ครับไม้กายสิทธิ์คล้ายๆกับไม้ที่ใช้เคาะทุเรียนนะครับไม้กายสิทธิ์ของเขา ถ้าเข็มมันก็จะ ตอกลงนะครับนี่ ตุ้มมันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็ยกสูงยกต่ำ แล้วแต่ระยะแล้วแต่มือของแต่ละคนนะครับ น้ำหนักที่ลงมาก็จะไม่เท่ากันครับ ยกสูงน้ำหนักก็เยอะยกต่ำน้ำหนักก็น้อย แต่ดินคือแบบ เอาอะไรไปตั้งก็จมอ่ะ <laughs> แทบจะไม่ต้องตอกเลย แล้วคือคิดสภาพว่า ถ้าเราไม่ได้ตอกเสาเข็มอ่ะบ้านเราจะขนาดไหน ถ้าเราลงแค่ฐานแผ่เฉยๆเอา เท footing เอาเสาตั้งอ่ะแล้วดินมันไม่สามารถรับน้ำหนักอะไรได้เลย เห็นไหมอันนี้ขนาดแทบจะไม่ตอกมันก็มิดด้ามแล้วอ่ะ คือดินแบบดินทรายดินตมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจนะครับก็ลอง test ดินดูก่อนนะครับว่า ดินของหน้างานท่านเป็นดินอะไรนะครับก็จ้างเขามา test นี่แหละหมื่นกว่าบาทนะครับเขาก็จะเอาตัวอย่างดินนะครับไปดูให้นะครับว่าดินแข็งมันอยู่ที่ระดับกี่เมตร ลงเสาเข็มได้ไหมทำฐานแผ่ได้ไหมนะครับเขาก็จะดูให้นะครับ เนี่ย ตอกไม่กี่ครั้งก็ เริ่มจะมิดแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่ามิดทุกต้นนะครับ อันนี้เราเป็นคนที่หาระยะไว้นะครับคลิปที่แล้วเรามาตีผังกันเพื่อหาระยะเสานะครับ พอเราตีผังเสร็จ เราก็สั่งเข็มเข้ามานะครับแล้วก็ให้รถเครนนี่มาตอก นี่ อันนี้ก็จะเป็นคนเช็คคนตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะมีวิศวกรนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่เข้ามาดูก็จะเป็นมากับรถเลยนะครับรถเขาก็คือจัดให้ทุกอย่างเลย ก็คือมีคนตอกมีคนงานมีคนควบคุมเครื่องจักรมีวิศวกรนะครับคอยคำนวณให้ ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับลงเสาเข็มระดับหกเมตรแล้วนะครับ เสาเข็มเป็นเสา ไอ ยี่สิบสองนะครับ เสาเข็มก็เป็นเสาเข็ม ไอ ยี่สิบสองนะครับยาวหกเมตรนี่วันเดือนปีที่ผลิตนะครับยี่สิบแปดเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับผลิตมาเป็นปีนะครับส่วนมอกอ๋อเขามาแอบติดไว้นี่นะครับเนี่ยมอกนะครับก็สแกนดูได้นะครับ มอกมีมอกนะครับเราไม่ได้ใช้เสาเข็มกะโหลกกะลานะครับ อ่าสามสิบต้นนะครับวันนี้ตอกเสาเข็ม อ่าดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับพามาดูบรรยากาศนะครับหน้างานการตอกเสาเข็ม รถมันก็จะเป็นล้อคล้ายๆรถแมคโครนะครับเป็นล้อตีนตะขาบ ทำให้รถไม่ติดลมนะครับ <laughs> ดูจากหน้างานเนี่ยคือลมมากนะครับใน เคนนะครับก็จะดึงไป ข้างบนก็จะมีเคนไว้ดึงเสานะครับแล้วบอกราคากันบ้างนะครับเสา ไอ ยี่สิบสอง ขนาดหกเมตรเนี่ยนะครับผมซื้อมา ต้นละ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับราคานี้ราคารวมแวตนะครับถ้าไม่เอาแวตก็จะถูกลงนะครับแต่ผมต้องซื้อ ที่มันมีแวตด้วยนะครับเพราะผมเป็นนิติบุคคล ส่วนค่าจ้างนะครับ เป็นค่าจ้างเหมานะครับเป็นเหมาเนี่ย เหมาก็คือเหมาสามสิบต้นจะทำงานสามวันหรือจะทำงานหนึ่งชั่วโมงนะครับค่าจ้างก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามสิบต้นก็ตกต้นหนึ่งไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับรวมต้นทุนต่อต้นนะครับในการตอกเสา หนึ่งพันแปดสิบ บาท ไอ้นี่ตีไป หนึ่งพัน บาทนะครับก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับต่อต้นถ้าใช้เสา เสาไซส์นี้นะเสา ไอ ยี่สิบสอง ขนาดหกเมตรนะครับจริงๆใช้สัก ไอ สิบแปด ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยใช้ ไอ ยี่สิบสองอยากใช้เสาใหญ่ๆไปเลยนะครับให้มันแข็งแรงแข็งแรงไปเลยนะครับ นี่เขาก็จะตอก ถ้าอยากได้ความรู้จากคลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่วิศวกรที่จะสามารถไปคำนวณได้นะครับว่า โบเขาคำนวณยังไง รัตเทนโบคำนวณยังไงไอ้ลูกตุ้มมันกี่ปอนด์มันยกขึ้นไปกี่เซนมันต้องต่อกี่ครั้งลดลงกี่เซนกี่ฟุตผมไม่สามารถแจ้งหรือว่านำความรู้ตรงนี้มาอธิบายให้ฟังได้นะเพราะผมก็ไม่ใช่วิศวกรนะครับผมก็ อ่านศึกษาความรู้มาแค่พอรู้แล้วก็ดูงานได้นะครับทีนี้ผมก็ไม่ได้คุมงานหรอกก็มี หัวหน้างานคุมงานอยู่นะครับแล้วก็มีวิศวกรคอยดูอยู่ผมก็มาเก็บภาพถ่ายบรรยากาศให้ ทุกๆคนชมเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้างานการตอกเสาเข็มของหน้างานเฟสสี่นะครับถามว่าถ้าไม่ลงเข็มได้ไหมนะครับจริงๆก็ก็คงทำได้อยู่แหละแต่ว่าบ้านมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่อาจจะแตกร้าวบ่อยหรือว่าอาจจะมีการทรุดตัว ทรุดตัวเยอะนะครับก็อาจจะเป็นได้ก็คือได้ทำแล้วก็ทำดีๆทำเป็นมาตรฐานไปเลยนะครับสำหรับผมผมไม่อยากเข้ามาแก้งานอะไรบ่อยๆนะครับเพราะว่า ดินมันเป็นแบบนี้ ถ้าดินมันเป็นแบบนี้แล้วเราไม่ลงเข็มนะครับบ้านร้าวทั้งปีแน่นอนครับผนังแยกเสาร้าวผนังร้าวนะครับต้องมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับก็เลยลงเสาเข็มให้มันจบๆไปเลยนะครับ มันจะได้ ไม่ร้าวไม่ทรุดนะครับ เวลาทำบ้านก็จะได้ สง่าผ่าเผยนะครับไปขายบ้านก็ไม่ต้องไปคอยแก้งานให้ลูกค้าเยอะแยะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตอกเสาเข็มในวันนี้ทั้งหมดสามสิบต้นนะครับวันนี้ผมก็จะขออนุญาตกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีหัวหน้างานเขาคอยนั่งดูนะครับแล้วก็มีวิศวกรที่มากับรถต่อเสาเข็มคอยดูให้อีกทีหนึ่งนะครับรับรองว่างานดีมีมาตรฐานแน่นอนนะครับส่วนผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกๆคนดูเฉยๆนะครับใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้ดูบ่อยๆนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ